อ่ะ กินเลย กรอบหอม มีเม็ดอัลมอนด์นำอ่ะเพื่อนๆหอมงาขาวงาดำอะจ้ะ สวัสดีจ้า มาพ้อกับช่อง MeYada_pagin เนาะจ้า มื้อนี้สิพามากินขนมที่เฮ็ดมาจากข้าวจ้า ข้าวตังหอมมะลิเนยสดนี่ ได้มา2ห่อ ไปย่างเล่นท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วเจอขนมโปรโมชั่น 1 แถม 1 บ่เคยกินจ้ะ เลยซื้อแบบว่ามากินแบบพร้อมๆกับเพื่อนๆเลย สิเบิ่งคลิปเลยจ้ะเนาะ มาแกะกิน ห่อละ55บาทจ้ะ แต่แบบว่าได้มา1แถม1แพ็กเกจเพิ่นงามๆเป็นแบบว่าถุงซิปล็อกอะ นี่แกะง่าย อุ๊ยหอมอะ นี่แพ็กเกจสวยดี เดี๋ยวเทเลยเนาะจ้ะข้าวตังหอมมะลิเนยสด มีงาขาวงาดำจ้ะ เป็นแผ่น นี่ อุ๊ย เดี๋ยวขอจัดเรียงสวยงาม <coughs> 1 แถม 1บ่ฮู้ว่าลงคลิปมื้อใด แต่ปกติก็บ่ได้ดองคลิปไว้นานนะจ๊ะ ฟ้าวไปเบิ่งเด้อจ้ะ แบบว่าโปรโมชั่น อ่ะ กินเลย กรอบหอม มีเม็ดอัลมอนด์นำอ่ะเพื่อนๆหอมงาขาวงาดำอะจ้ะ งาขาวงาดำหน้าซองเพิ่นบอกว่า ผลิตจากข้าวหอมมะลิแท้เด้อจ้ะ กรอบทานเพลินจ้ะ ใส่ท็อปปิ้งแบบงาขาวงาดำเม็ดอัลมอนด์อ่ะ แซ่บ ซื้อกินหรือซื้อฝากก็ได้จ้ะ ซื้อเป็นของฝากก็น่าฮักดีจ้ะ เม็ดอัลมอนด์ร่วง กรอบ เอาข้าวมาเฮ็ดเป็นขนม ไอเดียดีดีเนาะจ้ะ เฮ็ดแซ่บพร้อม อร่อยอะ เอาล่ะจ้า บ่ฮู้ว่าในออนไลน์มีหรือเปล่า ลองเสิร์ชเบิ่ง แต่แบบว่า โอ้โฮ ถูกใจช่อง MeYada_pagin เลยจ้ะ ไผมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลก์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปแหน่เด้อจ้า เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าว่าสิพาไปกินหยังอีก ขอพระเจ้าอวยพรค่ะเพื่อนๆ บ๊ายบาย